สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stupoodman แล้วก็พบกับผมคนเดิมนะ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาลุยบอสตัวที่2กันนะผมว่าผมไหวแล้วน่าจะได้แล้วแหละผมไม่น่าลืม อัดเสียงแล้วหรอมั้ง <laughs> บางทีการอัดคลิปอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้พูดตรงๆเลยว่า ผมแทบจะไม่ตัดอะไรเลยเพราะผมกลัวว่าพอตัดไปปุ๊บมันอาจจะแบบ เนี่ยช่วงการสู้กันมันขัดตาหรือมันไม่ลื่นอะไรเงี้ย ผมก็เลยพยายามไม่ตัดออกเลยนะครับโหชิลเลยผมนั่งดูเมื่อวาน ผมลงคลิปปุ๊บแล้วผมก็ปล่อยมันไหลยาวผมก็นั่งดูไปด้วย อันไหนที่มันแบบว่าผมเดินงงมากเกินไปผมก็ตัดออก แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาอย่างนั้น สวัสดีจ้า
Forget about it. If you're not on the list, you're not getting inside.
นายเข้าไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดนายไม่อยู่ใน list นายเข้าไปไม่ได้ เหรอ ใช่หรือป่ะ
Private party. Come back tomorrow.
ปาร์ตี้ส่วนตัวมาพรุ่งนี้ ผมอายุ 23 และผมมีความแหลกพอสมควร
Back off now!
Back off ทำไมไอ้นี่มันถึกแปลกๆฮึบนี่ หลบไปผมจะเข้า เพื่อนผมอยู่ในนั้นเพื่อนผมเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันกดปุ่มแล้ววะลืม โอเคได้อยู่ ผมลืมปุ่มไปหมดแล้วเดี๋ยว เพิ่ง ลืมปุ่มไปเกือบหมดเลย สวัสดีจ้า
Yeah?
Yeah what do you want ไม่มีหรอกมิดแถวเนี้ย ขอโทษด้วยนะ ที่นี่จะกระทืบแกกระทืบ ขยี้อะขยี้จะขยี้ใคร นี่ไง <laughs> ตีหลอก เอาไอ้นี่มันล้มนี่หว่า ลุกขึ้นมามาคุยด้วยกันก่อน ทำอะไรอ่ะเปิดกาดไม่ไง ง่ายๆดู เว้ยกระตุกกระตุก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันมีปัญหาขนาดไหนนะอยู่ดีมันก็กระตุกของมันนะ หวัดดีจ้าคิดถึงกันป่ะโอ๊ย กดอะไรเพื่อ parry วะกดลืมทำไมอยู่ดีก็ลืมวิธีการ parry ได้อยู่ จัดการเพื่อนลุยไปเอาดิผู้หญิงก็ไม่เว้น ในบาร์เนี่ยแม่งของกูมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นศัตรูวะเฮ้ยหรือพอชุดเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่นะ เฮ้ยพี่คนหล่อใส่แว่นเอ้าแว่นหายขอโทษพี่เดี๋ยวผมซื้อคืนให้ขอโทษโหนี่ไง พี่ผมแค่อยากเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยผมอยากเล่นด้วยเฉย ผมแค่อยากเล่นด้วยเหรอไม่ได้อะฮึบฮึบ โอเคเฮ้ยโอ้โห โอเค ได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้อยู่ แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหผมก็ยังฝีมือไม่ตกนะเนี่ย ถึงแม้จะลืมปุ่มแพรรี่กลางทาง อุ้ยสาวสวย สาวหมวย สวัสดีจ้า เอ้า ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไร หนึ่ง เฮ้ยจึ๊บ อันแน่ ต่อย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 มันต่อยหรือมันจิ้มหรือมันตบวะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องกังฟูด้วยดิ เรื่องการต่อสู้มวยไทยอะไรนี่ผมก็ไม่รู้ What the fuck is this mess เนี่ยไม่รู้เหมือนกันเพื่อนผมก็ไม่รู้อะผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน ลุกขึ้นมา ผมคุยคุณยังไม่จบ คุณเฮ้ย หลบหลบไม่หลบหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงแจ้งเตือน Discord แจ้งเตือน Discord โอ้โหเกือบแล้วเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยี่นี่มี buff ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหกอดแตก กอดแตกเฮ้ยจุ๊บนี่ไง โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายใจเย็นใจเย็น ฮึบจิ้มตาเอาฮิวมาชิบหายแล้วโอ้โหทำไมได้คนนั้น โอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหแม่งต่อยสองรอบพร้อมกันอ้ายลุมกันอย่างนี้ไม่แฟร์เลยนะพี่Swift Kick Bonus ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรอะดิ แบบ อัปเกรดเราได้อะไรผมอัพไปแล้วกันไม่มีประโยชน์อยู่ดี ไม่คิดจะเอาท่าอื่นอยู่แล้วครับอย่างใช่พวกเนี้ยต้องกด shift ต้องกดอะไรเงี้ยผมทำไม่เป็นผม โอ้ยแต่อันนี้มันเอาไว้ จุกแล้วก็ต่อยคืนนะดูดีนะ space bar ค้างแล้วกดคลิกขวาค้างอ่ะเอามาก็ โอเคมันมีอีกท่าหนึ่งท่าเตะตัดขาตอนล้มครับ อันไหนวะอันไหนวะ Weapon Mastery อันนี้ทำให้อะไร Continue to use อ๋อใช้อาวุธจนกว่าจะพังแบบ 100% อ่ะเอามาอันนี้ดูดีแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้อาวุธแต่ อ่ะไม่แน่แหละอนาคตมันอาจจะได้ใช้ก็ได้1 ปีครับลุยกันต่อว่าไง คิดถึงปะล่ะ เรียน skill นานไปหน่อย ฮึบไม่ไง ฮึบชิบหายชิบหายแล้วฮึบจิ้ม ฮึบได้อยู่หิวเลือดสวย เออ ไม่ไง ฮึบได้อยู่เคปิดตัวนี้ ลงต่อฮึบหลบ โอเค เสีย1 ปีครับไป ขอ1 ขวดนะจ๊ะอ้าวขวดหายไปไหน ฮึบ จริงๆถ้าเกิดมันทำแบบผมจุกไปจุกมามันก็จะเท่ไปอีกแบบนะแต่ผมทำไม่เป็นดิ ฮึบว่าไง ลงไป ปิดเพื่อเอาเลือดว่าไงสุดหล่อฮึบ ต่อยคืนเอ้ายังไม่ตายอีกเนี่ย ชนหมัด เอาลืมเปลี่ยนภาษา อะไรเนี่ย อู้โคตรเท่ พี่จะบิ้วอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> พี่บิ้วอะไรขนาดนั้น ไปกันดีกว่า พี่ครับขอเหล้าหนึ่งขวดครับ พี่ฮัลโหลอ้าวพี่ไม่สู้กับผมเหรอ พี่ไม่สู้กับผมผมก็ไม่ยุ่งนะ ไปไหนก็ไปเลย ไปต่อ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาคุยกันก่อน ฮึบฮึบ เอาดิ นี่ไงนี่ไง นี่โอ้โห มันเว้ย Alright alright you made your point อะไรอะไร
The two giants over there.
อะไรอยู่หลังประตูนั่น การต่อสู้คืนนี้เป็นอีเวนต์เยี่ยมยอด ขอโทษด้วย ผมไม่มีสิทธิ์จะปล่อยคนอื่นไปนะไม่เงี้ยหนึ่งหัว สองหัว <laughs> เฮ้ยจุ๊บ การต่อสู้แบบมีเกียรติไม่มีอยู่จริงเว้ย ฮึบหลบ โอ้ยถู อ้าวมันดิ ฮึบตัดขาหนึ่งล่วงโอ้โห ได้อยู่โอเคเฮ้ยโอ้โหโอ้นึกว่ามันจะแบบว่าเกิดอีกรอบนึง แบบ reset เลือดอย่างนั้นผม สู้ไม่ได้ หัวเหม่งหัวเหม่งเลย ตีนางป้อง สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล เอ้า
That's closed for tonight.
ปิดการพนันแล้วลงไม่ได้แล้วลงเดิมพันพนัน เหรอ ผมมาพนันเรื่องอื่นเลยดิมาพนันกันไหมคุณจะฆ่าผมได้เปล่า เฮ้ยเหี้ยมันฆ่าได้ โอ้ยเชี่ยมันโอ้โหผมนึกว่าผมจะปิดทัน ผมไม่ทันว่ะแม่งฟาดคืนWeapon Cache เอ้ยอันนี้ผมชอบนะ ปัด เนี่ยนะ หยิบขวดที่ขว้างมาแล้วก็ ฟาดสวน ฮึบหวัดดีจ้าคิดถึงไหมเอ่ยขวดนี้หยิบได้ไหมไม่ได้ เสียหนึ่งอายุเพราะมึงเนี่ย โอ้ยตัดง่ายจังวะ นี่ไง โอ้โห โอ้โห มาขอหนึ่งขวดพี่พอดีอยากจะลองหน่อย ผมต้องสู้กับพวกพี่เปล่าไม่ต้องใช่ไหม ต้องไหม ต้องมั้งเล่นแม่งเลย ไป ลงไป มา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  โอ้มันต่อยเข้าทองแล้วก็ตันเลย นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่สนุกกันพอหรือยังผมมาเล่นด้วยได้ไหมเอ่ย ฮึบปึ๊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 บโอ้โหแม่งกาเตะกูเหรอโอ้ยชิมันมีท่าพิเศษจิ้มตาแม่งเลย ล่วงไป ไปเคลียร์คนอื่นก่อน โอ้ยโห แม่ง ชี้ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ถ้าเกิดพี่จะเอาจริงแบบทุกคนผมไม่ไหวนะเฮ้ยโอเคได้โดนหนึ่งสวยสวยโอ้ยจ้าเหี้ย ฮึบหลบ ไม่ไง ไม่ ฮึบต่อยสวน โอเคเตะโอ้ยจุดหลบทันเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยหลบได้โอเคโอ้โหโดนคนอื่น สวยงามพี่อ้วน ขอโทษที่ด่ากัน ไอ้โล้นอ้าวโล้นเปล่าวะไม่รู้ อะไรอะเฮ้ยเปลี่ยนแบบได้ด้วยโคตรเท่ สวัสดีครับยังไม่เจอรูปปั้นมังกรเลยนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ารูปปั้นมังกรอยู่ไหนสวัสดี อะไรอะ เฮ้ย ทำไมพี่ตึงจังอะ
You are not supposed to be part of tonight's.
นายไม่สมควรจะอยู่ที่นี่นะ มาจบกันให้มันเร็วๆเลยเฮ้ย ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอ๊ยชิดแต่ขาอ้าวได้ดิ เอาได้ดิเอาได้ดิผมโดนหนึ่งทีผมก็ตายแล้ว ตัดขาตัดขาสิวะ เคได้อยู่พี่รออยู่นะแต่น่าเสียใจผมต้องสู้กับพี่โอ้โห ไม่ไง เกาะไปเกาะนวมไปพี่มันเรียกว่านวมใช่ไหมเฮ้ยขอบคุณสำหรับบัตรผ่านจ้า สวัสดีครับเปิดเลย อันนี้เข้ายังไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันต้องมีบัตรก่อน ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย ขึ้นด้านบนมีอะไรปะ ทางไปต่อเหรอ อ้าวแล้วเมื่อกี้คือทางไปไหนอะ สวัสดี private party เหรอ รอที่ได้ก่อนแล้วค่อยคุยกัน แม่งเอ้ย สวัสดีชอบไหมล่ะ นี่ไง ต่อยต่อยลุกจิ้มตา แม่งไม่มีหรอกเกียรติอะ อุ้ยอุ้ยตัดขาโอ้โหโอ้โห โอ้ชิต ต่อยสวนแต่เสียเลือดไปอยู่นะครับเนี่ย อุ๊ยตัดขาอีกแล้วผมเกลียดการตัดขาชิบหายเลย โอ้โหแล้ว มันมีตัวจะมาด้านหลังผมหันไปสนใจพอดี มันเรียกว่าอ้างไหม <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะผมอัพไปเรื่อยๆแล้วผมได้อะไรผมไม่รู้ดิ แล้วผมได้อะไรมาเอ้ามันอัพอะไรให้ผมไปวะ โอเค ไป26ครับลุยกัน มา3รอบถือว่าเราตายไป3รอบแล้ว ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบหลบ ไม่เงี้ยเอาตัวนี้กัน ฮึบได้อยู่โอเค นี่ไง นี่ไง ฮึบหลบโอเคต่อยฮึบ ปัดป้องลงไปนู่น ไม่ไง ลงไปด้าน โอเค ติดให้หมดอ่ะ ล้มลงไม่ต้องลุกขึ้นมาโอเค ผมชอบจังเลย พูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังชอบ ชอบการขว้างของอ่ะมืดเว้ยมองไม่เห็น ฮึบฮึบฮึบ ตบตบลุก จิ้มตา ลุก ลุก ไม่ไง โอเค ไม่ไงแม่งอัดเข้าคอไปดิ เฮ้ย สวัสดี อะไร
What do you want?
แกต้องการอะไร ชอน
You a friend of Sean's?
เป็นเพื่อนของชอนหรือเปล่า
No.
ไม่
And seeing how he treats others, I don't think he has
ดูจากที่เขาดูแลคนอื่นยังไงฉันก็ว่าเขาไม่น่ามีเพื่อนหรอกมั้ง ถ้าเกิดไม่ใช่เพื่อนชอนฉันก็ไม่สนหรอกนะ เอาแล้วทางไปต่ออยู่ไหน เนี่ยอ๋อมาละได้มาละ โอ้โอ้รูปปั้นอีกอันหนึ่ง ขอบคุณครับโอเคอัพขั้นสุดท้ายเลย ผมว่ามีประโยชน์เยอะสุดละเพราะเวลาเจอพวกตัวธรรมดามันได้แพรี่ได้ต่อเนื่องรวดเร็ว สวัสดีจ้า
Above this door are the three trials.
ด้านหน้า มีบททดสอบ3อย่างผมพร้อมแล้ว
Then step through the door.
งั้นไปได้เลย โอ้ยไม่สู้เลย ใจดีจังเลย ค้างเหรอ ผมค้างเหรอ อ่ะ อ้าวเกมแครช โอ้ วุ้นดูเหมือนมันก็ save ให้ผมพอสมควรนะเนี่ย โอเคมาลุยกันต่อโอ้แล้วมัน drop อาวุธที่ผมด้วยค่อนข้างสุดยอดเลย มี crash อีกปะเนี่ยไม่ crash แล้วใช่ไหม โอเค เอ้ย สุดหล่อมานี่เร็ว ก้าวมาข้างหน้าเจ้ากำลังจะถูกทดสอบ ด้วยอะไรเฮ้ยด้วยอะไรโอ้โห ถามมาได้ ฮึบ หนึ่งสองสวย เฮ้ยแม่ง หลุดพอดีโอ้โหหลุดทำไมวะ เดี๋ยว หนึ่งสองโอเคหนึ่งได้อยู่ รีเลือด รีเลือดสวย โอเครีเลือดไปต่อลุยกันต่อ ฮึบได้โอเค ปึ๊บปึ๊บเคคว้าง โอเคหยิบอาวุธฮึบฮึบหนึ่งฮึบฮึบสวยสวยเพื่อนนายทำได้ดีแล้วเธอทำได้ดีแล้ว ทำต่อไปเฮ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ ฮึบฮึบหลบตีสวน โอ้โหโอ้โหติดตันติดตันโอ้โหโอ้โห ล้มล้มล้มคุยกันก่อนล้มไปก่อนล้มไปก่อนนั่นแหละมาคุยกันทีหลัง โอเค ผู้ชนะคือราชาผู้แพ้คือโจร ชอน
Your master's mind is broken.
นายของเธอเนี่ยสติ
He will drag you and all the others down into the abyss.
พังไปหมดแล้ว เขาจะลากให้เธอลงมา ลากลงเหวไปด้วยกัน
Look around you. You don't look so different to me.
ก็ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
If you didn't want to fight,
สำหรับ นายแล้วก็เขา
why did you come this far?
ถ้าเกิดอยากจะสู้แล้วก็ ถ้าเกิดไม่อยากจะสู้จะมาถึงขนาดนี้ทำไม เธอไม่เข้าใจฉันหรอก โอ้ มึงใช้ทุนสร้างเท่าไหร่เนี่ยฮะที่เนี่ย แม่ง ดูเวอร์เวอร์ เฮ้ยขวดเรืองแสงหยิบได้ไหมไม่ได้ สวัสดีครับมีโอ๊ยเอาไม่มีรูปปั้น มังกรแถวนี้ให้เลยเหรอ
Pick up your weapon.
สวัสดี หยิบอาวุธซะ โอ้ขอบใจมา เล
You look like you can fight.
ย
Show me.
ถ้าเกิดสู้ได้ก็โชว์ให้เห็น ฮึบฮึบฮึบ คุณก็ต้องโชว์ให้ผมดูด้วยว่าคุณทำได้ นี่นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ไง นี่เอาดิได้แค่นี้เหรอ หืม หืม วุ้ยวุ้ยฮึบฮึบ ฮึบจะฮึบเอาทำอะไร ทำอะไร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 หืมหืมได้แค่นี้ได้แค่นี้ไง ขอบคุณสำหรับอาวุธจ้า บ๊ายบาย ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะขู่ให้กลัวไปงั้นหรือเปล่า โคตรกระจอกอะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมก็คุ้นชินกับเกมนี้ด้วยแหละ ถ้าเกิดแบบว่านับตอนแรกที่ผมตายไปถึงอายุ50นี่ก็ <laughs> ถือว่ายังไม่คุ้น ผู้มีประสบการณ์เยี่ยงผม อุ้ยอุ้ยเพลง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  เดี๋ยวคนเขาคิดว่าเสียงพังกันหมดนะครับ <laughs> มันชอบอย่างเงี้ย ทำเพลงให้แบบ นึกว่าเสียงอะไรเงี้ย นึกว่าเสียงมันบั๊กอะนึกว่าเสียงมันพัง ตอนผมนั่งฟังแบบนั่งตอนตัดต่อนี่ผมงงว่า เอ้ย อ้าวพังแล้วเหรอ เสียงมันแบบเอ๊ะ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 
Road for you. The trial is finished.
จุดจบแล้ว มัน
The burning ceremony has begun.
เรียบร้อย แล้ว ทดสอบเรียบร้อยแล้ว
No outsider allowed.
ห้ามคนอื่นเข้า พิธีกรรมจะเริ่ม เหรอ ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าผมขอ วิธีโอ้ยช่วยผม โอ้โห แล้วผมกดผิดไง ผมไปกดแดชไง ไอ้เสียไปอีกหนึ่งอายุเอาไหนดี เอาอันนี้ โอเค คือมันอัพแล้วผมได้อะไร <laughs> ไม่รู้ ปึ๊บ อ๋อ หรือถ้าเกิดอัพแบบเต็มผมจะได้ถาวรเหรอใช่ไหมใช่ไหม
You must enjoy the taste of
ใช่ไหม มันคือว่า permanent unlock ผมว่าใช่แน่เลย ฮึบ อะไรเงี้ย จะเล่นทีเผลอ โอ้ฉูมัน สองคอมโบ โอ้โหถูมึงลากเข้าที่มืด ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ย ลงไปก่อน ขอเคลียร์กับคนนั้นก่อน โอเค ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา คุยกันก่อน อ้าว เฮียตายเลย มีอีก ผมจำได้ว่าบอสตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธก็ได้ ผมว่าผมน่าจะไหวอยู่แหละ ผมเสียไปทั้งหมด4รอบใช่ไหม ตายประมาณ4รอบเนาะ แรงสปาร์ค ขอบคุณสำหรับแรงครับ ไม่รู้มีเป็นทำไมนะ โอเค ไหนดูสิ takedown เราได้เลือดเยอะขึ้น ดูดี โฟกัส จากการ parry ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว และภายหลังไม่ได้ใช้แน่ๆ ไม่เอา ไม่ ฮิว โอเค โอเคจ้า มาลุยกันหน่อยสิ เฮ้ย นี่คือผู้ผ่านบททดสอบอะ กราบ3ครั้งวะเนี่ย เฮ้ย พี่ชายพันตัวเป็นมอมมี่เลย พี่ชายแบบ เหมือนจะเท่นะพี่ พี่ไม่พันตัวพี่จะเท่กว่า
Sifu,
ท่านอาจารย์ โอเค ชิฟูคือท่าน อาจารย์
my arms are yours.
แขนของผมเป็นของท่าน อุ้ย พลังแห่งไฟ โอ้
Leave.
ไปซะ เฮ้ย
I recognize that uniform.
ฉันจำชุดนั้นได้
It represents a school for the weak
มันสื่อถึงโรงเรียนสำหรับคนกระจอก
and
เฮ้ย พูดอย่างนี้ ฮึบ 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 กูจำมึงได้กูว่าจำมึงได้เหมือนกันตั้งแต่ครั้งก่อนที่เล่นแล้ว ฮึบโอ้ยหลบผิดท่า ฮึบโอ้โห หลบหลบ หลบผิดท่าอีกแล้ว โห ฮึบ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  ฮึบจิ้มตา โอเค ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากตายกับโอ้ยเชี่ยมันเร็วเหลือเกินโอ้โห มันเปิดแบบ ร้อยท่าร้อยลี้เลยเหรอ โอเคช่างมันเอาอัพ ใช่ไหมโอเค permanent โอ้โหนี่ผมเล่นโดยที่ไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ผมมองว่าไอ้ skill พวกเนี้ยแม่งไม่จำเป็นเลยเพราะภายหลังแม่งไม่ช่วยหาเลย
Just the warm-up.
Warm up เหรอ แล้วมันเมื่อตะกี้ไม่ติด parry ได้ไงวะ โอ้เชี่ยตีปัดขากูอีกแล้ว เป็นยังไงผมตั้งใจ โอเค ลุกไป โอ้เชี่ยแล้ว parry ไม่ติดได้ยังไงกันแล้ว32ไปดิ
You should go back to training.
มา คงไม่มีโอกาสแก้ไขโอ้โห ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ชิไอ้ท่าปาดขานี่ผมยังเกลียดเลยโอเคได้อยู่ เอาเฟส2ครับ คนแรกต้นไม้ใช่ไหม คนสองก็ไฟ คนสามน้ำเหรอคนสี่อะไรเดีย ระเบิด มันจะออกข่าวพรุ่งนี้ไหมว่าเผาแบบเผาสำนักอะไรเงี้ย หรืออันนี้คือภาพหลอน เฮ้ย มา ลุยกันเลยพี่
You're almost as good as Yang.
แกเกือบจะเก่งเท่าแหยงเลยนะเนี่ยหยาง
I thought he was unchallenged at that old bastard's.
ฉันคิดว่ามัน
Who are you?
โง่เกินไปที่จะอยู่ที่นั่นอะไรอย่างมั้งแกเป็นใคร
Have you not figured it out by now?
ไม่รู้เห รอ ยังไม่รู้อีกเหรอ
Enough games.
อ๋อเลิก เล่นกันสักทีเอาให้มันจบๆกันไป
Let's put an end to this show.
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโหยเกตกูบ้าแล้ว ฮึบตัดขาโอเคตัดจังหวะ ฮึบฮึบฮึบ มาฮึบหนึ่งสองโอ้ยชิตัดขาอีกแล้วโอ้โหแล้วผมแดดหลบไม่ทัน เอาดิกูมองทางมึงออกแล้วมาเอากันต่อเพื่อน โอ้โหส้นตีน <laughs> เอ้ยมองทางมันออกแต่ก็ยังตายอยู่ดี
As stubborn as our elder.
ดื้อด้านเหมือนกับนายเอ้ย อาจารย์เลยนะ อยากรู้ล่ะว่าใครอ่ะ ลุกขึ้นมาต่อยต่อย หมัดหนึ่งเตะตัดขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็หมัดหนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ เอารู้หรือยังว่ากูใครอ่ะ กูก็ผีจากอดีตอดีตจริงๆอ่ะแบบชีวิตกูจริงๆอ่ะ ฮึบโอเคเอาโอ้โหโคตรง่าย โอเค ผมจะพยายาม ฮึบโอเคใช่ผมจะพยายามเก็บกู๊ดเอ็นแล้วกันนะ ฮึบฮึบ โอเคโอ้โหโอ้โหชิดชิบหายแล้ว โอเค ลงลุก ลุกขึ้นมา โอ้โหมันยังทำให้ผมเสียชีวิตได้ถึงอีกหนึ่งครั้งก่อนที่มันจะตายห่าเอ้ยมาเอ้ย39
As stubborn as our elder.
เดี๋ยวผมจะทำอีกรันหนึ่งแล้วกันนะ ว่าถ้าเกิดผม เร่งแบบ ตั้งใจเล่นจะเป็นยังไง หรือผมอาจจะแบบว่าตัดจบเลย <laughs> กูฆ่าคนแรกไปแล้ว เฮ้ยกูฆ่าคนสองไปแล้วคนแรกกูปล่อยแม่งงงเอ้าอะไรวะ <laughs> ว่าชอ โอ้ยเอากินมือไปซะงั้น โอ้ยหายใจเข้าหายใจออก โอ้ โอเค อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราอายุอยู่ที่39ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ จาก23ไป39ต่างกันตั้งเท่าไหร่26เอ้ยต่างกันตั้ง16เนี่ย ผมตายเยอะมากเลยนะ โอเคครับทุกคน สนุกกันไหมครับวันนี้ ผมยังรู้สึกว่ามัน น้อยๆไปอยู่เลยนะแบบยังไม่เต็มอิ่มในเรื่องของคลิปเลยนะแต่พอดีตั้งใจให้มันเป็น1คลิป1บอสไปแล้วไง รู้สึกยังไม่เต็มอิ่มเลยแต่ นะไหนๆก็ไหนๆมันอาจจะเป็นเพราะผมอัดคลิปยาวมานัก มากเกินไปด้วยแหละก็เลยพอ มาอัดคลิปที่มันรู้สึกสั้นปุ๊บมันก็ รู้สึกไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับโอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสนุกมากไหมฮะหากชอบใจกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยหากมันมีนะครับผมไม่รู้มันมีไหมนะ โอเคสำหรับชิฟูในวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครั้งหน้า ขอบคุณมากครับ